สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ท่านกำลังเข้าสู่รายการกินเที่ยว Bee denmark รายการที่จะพาคุณไปสนุกสนานกับการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ วันนี้เรามาโชว์การประกวดสาวสอง vs ผู้หญิงแท้ๆ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา โดยที่จะมีรางวัลอัดฉีดจากเสี่ยบี รางวัลอยู่ที่ประมาณ 200,000 กีบ ในบรรยากาศเราก็จะมีดอกไม้ให้ทุกคนได้เอาให้คนที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นสาวสอง ทราน หรือว่าผู้หญิง ใครได้ดอกไม้เยอะคนนั้นชนะ รางวัลก็จะมี 3 รางวัล รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 แล้วก็รางวัลที่ 3 แล้วผลออกมาก็อยู่ในคลิปวิดีโอ ขอให้ทุกคนได้เอนจอยอย่างสนุกสนานนะครับ ผลออกมาแล้ว ต้องมีผู้เดียวผู้หนึ่งที่จะชนะ รางวัล 200,000 กว่า ใครจะได้รับ อันนี้ก็ต้องรอชมกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ใครที่อยากจะเห็นการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบนี้ ใครมาเดนมาร์กบอกเลยว่า รู้จักพี่บีไหม ถ้าคุณไม่มีที่ไป คุณอยากจะมาเที่ยว ให้นึกถึง Bee denmark ก่อน เพราะเขาคนนี้ เขาพร้อมที่จะต้อนรับคุณ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ตัดสินจากอะไรคะ
ดอกเดียวมันไม่พอ มันชอบหลายคนอ่ะ
ตัดสินจากอะไรคะ
ทุกคนที่มีดอกไม้สีแดงนะคะ เลือกได้ตามใจชอบนะคะ ว่าคนไหนจะได้นะคะ มาแล้วนะคะ โอ้ย มิสกลุ่ม
ไปได้
มาแล้วนะคะ ใครจะนำนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวคุณหมายบอกนะ โอ้ย
พี่บีให้สองดอกเลย
โอ้ย
เอาให้ใคร
จะให้คนเสนอหาพิศวาส
เอาไปให้สิ เอาไปให้สิ เอาไปให้ไอบี ของไอบีแล้ว เอาตาเรา ไอ้เหี้ย กูจะขายตาเบิร์ด ขายเบิร์ดเอาไปให้ใคร
หมดกันหรือยังคะ ใครมีดอกไม้หมดมือคะ ขอดอกไม้ ขอที่มีดอกไม้มาเลยนะคะ No more. You can choose one that you can vote. ตัน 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 เจเนยค่ะ ไม่มีของรางวัลใดๆทั้งสิ้นนะคะจบนะ
ไม่มีของรางวัลเหรอ
เราขอมอบรางวัลให้รองชนะเลิศเราหน่อยเนาะ รองชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง น้องดูโอ้ยพรให้พี่อ้อม
สุขีสุขังสุขาลังสุขาลูค่ะ
จากสามป่าเนาะหนูไม่รู้อาสามป่า
ให้ใจน้อยพูดสิขอบพระคุณค่ะ
มิสแกนลำปางนะคะ
ให้ใจน้อยพูดสิ
เอาเจ๊เนย อธิษฐานให้พี่อ้อมหน่อยค่ะอธิษฐานนะอธิษฐาน
สวดเลยแม่สวดเลย
พี่อ้อม
นำโม
อธิษฐานให้พี่อ้อมหน่อย
ขอให้ สวดเลย ขอพีทนอนหลับฝันดีน้องซอนได้ไหมล่ะ
เอาไม่รู้
ไหนคะเป็นหลับฝันดีแล้วเหรอ
ยังอยู่น้องซอน
อ๋อมีหลับฝันดีอยู่ไหนคะ
ยังไม่น็อกรอบนี้ยังไม่
จ่ายรางวัลเลย
รอบนี้กูยังไม่น็อก
จะรีบเชิญสวยอีสาน
โอเคนะโอเคนะน้องรวยค่ะปรบมือเลยนะคะกิจกรรมวันนี้เราก็พอหอมปากหอมคอเนาะแบบว่าสนุกสนานกันไปตามที่เจ้าภาพเรียกร้องนะคะ โอเคค่ะถอดหัวกันได้เลยค่ะตอนนี้ค่ะ
กูรักแขกเหรอ
เชิญถอดหัวกันได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ